สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการสดหมดเปลือกนะคะวันนี้พึ่งกับรักนะคะ
ใช่แล้ว
รับหน้าที่เช่นเดิมค่ะ ดูแลคุณผู้ชมวันนี้
ค่ะ
ประจำวันอังคารที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็สดใสนะ
วันนี้ก็ยังคงสดใสค่ะดิฉันสดใสเหมือนเดิม
ค่ะ เหมือนเดิม
เมื่อวานนี้รู้สึกว่าตัวเองปากซีดไปนิดนึง <laughs> ต้องขอไปคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ทำไม <laughs> รีบรีบ
เมื่อวานอาจจะดูเหมือนเราวิ่งมาแล้วก็เหนื่อยมาจัด
ค่ะ อ่า เดินทางจากสะพานลอยมา
พอดี ลืมทาลิปสติก
<laughs>
นะคะวันนี้ก็เลยมาสดใสนิดนึงนะคะะเริ่มต้นที่ข่าวแรกเลยดีกว่ารัก
เออ ค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนนะคะ ก็ให้ความสนใจอย่างที่
อืม
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย เราก็เล่าไปเยอะแล้วในฝั่งของน้องผู้หญิงนะคะ
อืม
ก็คือน้องหมวยลี่ พัชมนที่ก็ออกมาตอบคำถามสื่อในเรื่องของความสัมพันธ์กับคุณโป๊ปนะคะ
ค่ะ อ่า
ก็ยอมรับว่า
พูดคุยกันเออเออ
รักใช่พูดคุยแล้วก็รู้สึกรักและเป็นห่วงเขาอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า
ทีเนี้ยมันก็เลยเราก็อยากจะรู้ในฝั่งของคุณโป๊ปบ้างในที่สุดคุณโป๊ปก็ออกงานอีเวนต์แล้วนะคะ
อืม หลังหลังจากที่เห็นแค่ในแชทไงว่าเออตัวจริงตัวปลอมหรือยังไงแล้วพูดคุยกับน้องเขาจริงไหมนะคะ
ค่ะ
เจ้าตัวก็ยังไม่ออกมาแบบว่าชี้แจงบางคนเขาอาจจะอดรนทนไม่ได้ชี้แจงผ่าน ไอ จี บ้างอะไรบ้างแต่คุณโป๊ปเนี่ยเงียบเลยอยู่ในกองถ่ายอย่างเดียวเลยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่เมื่อวานนี้ออกอีเวนต์แล้วค่ะเราก็เลยได้เจอพี่หมื่นกันนะคะก็เลย
อืม เคลียร์ทุกเรื่องเลยไหม
ถามนิดนึงใช่ว่าอ่ะหนึ่งรู้จักน้องไหม
ค่ะ
สองแชทเนี่ยฝากซื้อทิชชู่กันเนี่ยยังไงแล้วก็หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยฝากซื้อทิชชู่หรือนะคะ <laughs> หรือว่า
เออ <laughs> ทำไมคุณต้องมีหรือ
ฮะหรือว่ายังไงแล้วที่น้องเขาบอกว่าเขารักอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างยุติความสัมพันธ์กันลงแล้วจริงหรือไม่นะคะ
อื ม ค่ะคุณโป๊ปก็มาออกงานนะคะกิจกรรม
อืม
ที่อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอายุสามสิบหกเอ้ยฉันจะไปอ่านชื่อคุณโป๊ปทำไม
อ่าอุทยาน
เอออุทยาน
ร้อยปี
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะก็เดินทางมาร่วมกิจกรรม บีเอส
อืม
ซี Beauty Run Fun and Really นะคะ
อืม
ก็เนี่ยแหละ
แฟนๆมาให้กำลังใจกันเพียบเลยเห็นไหมคุณผู้ชมก็นี่นะคะเหมือนสสเหมือนมาหาเสียงยังไงก็ไม่รู้เออเนาะแฟนๆมาให้กำลังใจไงรู้ว่าตอนนี้เนี่ยโดนโอ้โหกระแสยังหนักนะคะสำหรับพี่หมื่นของเรา
ค่ะแต่เราก็
มีเอาพวงมาลงพวงมาลัยมาให้ด้วยนะเหมือนสสจริงๆนะเออ
อืม อ่ะมีเสียงสัมภาษณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เสียงสัมภาษณ์พี่โป๊ปให้ฟังด้วยนะคะสำหรับประเด็นของน้องหมวยลี่ถึงความสำคัญต่างๆไปฟังกันดูเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้มีอะไรที่ คบกันเป็นแฟนหรืออะไรเงี้ยครับ ก็เป็นพี่น้องที่รู้จักกัน อดีตที่ผ่านมา อ่าผมก็ คือผมไม่อยากจะพูดถึงไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไรกับกับประโยคทุกอย่างที่ที่น้องเขาพูดนะครับ ไม่เคยมีจิตใจที่จะทำร้ายใครเลย ผมมีแต่ความไว้ใจให้ใจเรื่องภาพหรือเรื่องอะไรต่างๆเรื่องตอบ
กับเงินหมื่นหนึ่งที่หลายคนสงสัยว่าแบบมีการโอนเงินให้กันหมื่นหนึ่งเงี้ยเออ
อือฮึ เรื่องนี้ผมก็ ขอไม่ตอบแล้วกันเนาะเพราะว่า ไม่รู้จะตอบอะไร
แล้วเรากลัวจะมีภาพหรืออะไรออกมามากกว่านี้ไหม
ก็ <laughs> ก็ต้องกลัวอยู่แล้วนะครับก็ทุกคนก็ต้องแบบ มีอะไรที่เป็น ส่วนตัวเรื่องฟ้องไม่ฟ้องเนี่ย ไม่รู้จริงๆอนาคตแต่ในในใจผมเลยนะผมไม่อยากผมไม่อยากทำอะไรทั้งนั้นนะผมแค่อยากให้มันแบบ มันจบจบไปเพราะว่ามันเราก็ไม่คิดจะทำร้ายใครอ่ะ
เราเหนื่อยไหมครับกับสิ่งที่มันไม่จบไม่สิ้น
ก็ก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าพอเหนื่อยแล้วปุ๊บเราเราก็ ใช้สติแล้วก็ใช้ ความคิดในด้านบวกอะสอนปลอบใจตัวเองพยายามที่จะเดินผ่านมันไปด้วยด้วยสติให้ได้
อืม
อ้าว
อ้าวหายตัวมา
ดิฉันเป็นนินจา
อ๋อคุณแว็บเก่งนะคะ
อ๋อ
ค่ะใช่ค่ะ
ต้องแนะนำใหม่ไหมคะเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นบอกมีผึ้งกับรักไง
ก็ไม่ต้องค่ะ อ๋อเหรอฮะ
เออ
แล้วคุณแว็บมาเนี่ย
อาปรางปิกมี่ค่ะอุ้ยใครไม่
นะคะ
อืม
รู้จักก็แย่แล้วล่ะเขาออกจากเก่ากะโหลกกะลา
เอออ่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็อย่างที่ทราบกันนะคะ ให้ฟังในมุมของคุณโป๊ปบ้างนะคะ
ค่ะ
อืม
ว่าก็ยอมรับว่ารู้จักกันจริงอืมมีการใช่ไหม
พูดคุยแต่ไม่ได้ ไม่ได้คบเป็นแฟนเออไม่ได้คบเป็นแฟนสถานะแฟนอะไรอย่างเงี้ย
เออแต่ว่าเรื่องของการโดนแฉต่างๆ นานาเนี่ย
อืม
มันก็เขาก็แอบเศร้าๆนิดนึงนะ รู้สึกได้นะเพราะว่ามันถี่มากเลยจบจากหม่วยลี่มาจริงๆ
อืมอืม ใช
มันมีอีกเซตหนึ่งนะ
มีอีกนะใช่แชทเหมือนกันนี่แหละ
เออเป็นแบบ ไปนั่งทานข้าวกับสาวอะไรอย่างนี้นะคะแต่ก็ดีนะ
เออ
คุณโป๊ปก็ไม่โทษใคร โทษตัวเองนี่แหละ
โทษตัวเอง
พระเอกอะ
อ่าโทษตัวเองนี่แหละนะคะ
อืม
ในเรื่องของการไม่ระมัดระวังอะไรต่างๆเนาะอ่ะหลังจากนี้ก็ต้องไม่รู้นะว่าพี่หมื่นเขาจะ
อืมหืม จะมีอะไรอีกไหม
มีความแบบระมัดระวังตัวมากขึ้นหรือยังในเรื่องของสาวๆนะคะก็ต้องรอดูว่าจะมีอีกมาอีกระลอกหรือเปล่า
เออ ค่ะ
แต่หวังว่าหลังจากนี้คุณโป๊ปก็จะดูแลตัวเองมากขึ้นนะ
แม่
ค่ะ
คะ ไม่ให้มีอะไรหลุดมาทางโซเชียลมีเดียอีกนะ มันมีแต่เสียกับเสียเนาะไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย
เดี๋ยวนี้ไลน์เขายกเลิกข้อความได้แล้วไง
แต่พยายามไงเนาะแต่ว่าเป็นเป็นคนดังอ่ะเป็น
เออเออ ก็แค
อ๋อ
คนดังอ่ะ
ปไง แคปไง
อ๋อแคปแคป
คุณฟังเราหน่อยสิเขาเป็น
ไม่
อ่ะ
คนดังอ่ะ
เออ
ก็ยังไงก็ต้องมีบ้างอะนะ
เออ
ไม่หรอกไม่หรอกนะคะอ่ะก็ว่ากันไปคุณรักขาต่อเลย
เอามาอีกคู่หนึ่งคนนี้ก็โอ้โหเขาเรียกว่าโดนวิพากษ์วิจารณ์มาตลอดนะคะคุณกีฟนะคะเมื่อก่อนนี้เขาชื่อคุณกีฟอรลีนนะคะแต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วต้องอ่านนิดนึงกีฟดราพดาอ่านะคะก็คือชื่อชื่อใหม่ของคุณกีฟนางเอกอ่านักแสดงสาวช่องเจ็ดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยคบหาอยู่กับคุณบูมกิตก้องนะคะซึ่งคุณกิฟเนี่ยเขาอย่างที่คนถ้าคนที่ติดตามจะรู้ว่าเขามีประเด็นกับน้องสาวเขาอยู่ก่อนหน้านี้นะคะซึ่งน้องสาวเขาเนี่ยเป็นอดีตแฟนสาวของคุณพอสรันศิริลักษณ์ซึ่งเพิ่งเลิกกันไปเมื่อไม่นานมานี้แหละนะคะซึ่งไอชนวนต่างๆนานาเนี่ยก็เกิดจากการคบหากันแต่ว่าอาจจะมีการขัดแย้งกันกับครอบครัวนิดหน่อยนะทำให้คุณกิฟต์เนี่ย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ตัดสินใจอ่าตัดสินใจตัดพี่ตัดน้องนะคะตัดออกจากครอบครัวไปเลยนะคะโดยโดยคุณคุณเกรซชลิตาน้องสาวเขาเนี่ยก็ออกไปมีชีวิตเป็นของตัวเองนะคะแล้วก็คบหาดูใจกับคุณพอสมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ไม่พอใจ ตัดขาด
จนตอนนี้เนี่ยพอเลิกกันปุ๊บอะนักข่าวก็ไปถามไงว่าเออเป็นไงบ้างพอ ตอนนั้นคนก็คิดว่าพี่น้องเขาทะเลาะกันเพราะพอสไงอ่าตอนนี้เขาเลิกกันแล้วเนี่ย
อื ม น่าจะกลับมาดีกันได้แล้วใช่ไหม
เออน้องกลับบ้านหรือยังหรือว่า
แต่อืม
ความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในทางที่ดีไหมแต่ว่าคุณกีฟเนี่ย
แต่
ก็ออกมาสัมภาษณ์เหมือนเดิมว่ากีฟมีน้องคนเดียวซึ่งอยู่ต่างประเทศ
ให้สัมภาษณ์ใช่ไหม ค่ะเขามีพี่สรุปคือเขามีพี่น้องสามคนใช่ไหมอ๋อ
ก็คือไม่อืม สามคนใช่ค่ะก็คือคุณเกรซเนี่ยก็ยังยืนยันอยู่ว่า ไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะคนก็เลยเข้าไป
ค่ะ คอมเมนต์ใช่ไหม
ต่อว่าต่อขานหน่อยว่าเอ๊ะทำไมต้องแรงขนาดนี้แล้วก็การตอบคำถามเอ่ยอะไรเอ่ยทำไมต้องดูรุนแรงอ่ะดูมีคำพูดที่ไม่มีเยื่อใยอะไรกันเลยกับ
อืม ค่ะทั้งๆที่ว่าเป็นพี่น้องกันแท้ๆไงพี่ปรางก็เลยทำให้
เป็นคนในครอบครัวใช่ใช่ อืม
แฟนคลับหรือว่าคนที่ได้ชมคลิปสัมภาษณ์เนี่ยเขาก็วิจารณ์คุณกิฟต์เยอะ
ค่ะ ใช
และล่าสุดเขาเจอคู่กันใช่ไหม
่ นี่มาเจอคู่กันนะคะกับแฟนหนุ่มของเขา
ลามมาถึงคุณบูม
<laughs> ใช่ก็คือคุณบูมกิตก้องนะคะในงานเปิดโครงการปลูกจิตสำนึกรู้คุณแผ่นดินปีที่แปดที่หอศิลป์นั่นเองนะคะทั้งคู่ก็มาทำกิจกรรมดีๆงานดีๆให้กับสังคมนี่แหละค่ะแล้วที่บอกว่าลามมาถึงคุณบูมยังไงรู้ไหมเขาคนนะมองว่าคุณบูมเป็นหนุ่มที่แบบนุ่มนวลเป็นหนุ่มสุภาพบุรุษทำไมถึงมาคบเออ
อืม ค่ะ ทำไมถึงเลือกอะไรอย่างนี้
กับกีฟที่ดูบุคลิกแรงนะคะให้ทั้งคู่เนี่ยพูดพร้อมกันเลยเคลียร์เลยทั้งเรื่องน้องเกรซแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ของทั้งคู่ด้วยค่ะไปฟังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นคนตรงครับ ผมอยากจะบอกเลยว่า คือที่ ผมก็เคยเห็น ผมก็เคยอ่านมาผ่านๆเหมือนกันแหละสำหรับคนที่วิจารณ์หรือคนที่ด่าอะไรเงี้ย
อือ ๆ
คือคุณไม่ได้รู้อะไรเลยอ่ะคุณเห็นแค่เสี้ยวเดียวแล้วคุณมาตัดสินชีวิตผู้หญิงคนนี้คือ
อืม อืม
ผมอยากจะบอกว่า ผมถูกเลี้ยงดูมาค่อนข้างดีนะ ถึงว่าบ้านผมจะไม่ได้รวยมาตั้งแต่เด็ก แต่พ่อแม่ผมเลี้ยงมาอย่างดีตลอด
อืม
แล้ววันหนึ่งผมจะรักผู้หญิงสักคนหนึ่งผมคงไม่เอาผู้หญิงเลวๆหรือว่าผู้หญิงที่มันไม่ดีแบบที่พวกคุณด่ามาเป็น
อืม อืม
คนในครอบครัวหรือว่าอาจจะมาเป็นอนาคตแม่ของลูกผมหรอกผมเพราะฉะนั้นผมต้องเลือกเป็นอย่างดีแล้ว
อืม
ผมต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดีแล้วก็ก็
อืม
ความจริงเหมือนเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนแบบไหนอ่ะแล้วคนส่วนใหญ่คือจะตัดสินจากที่
อืม
คือกิ๊บเป็นคนไม่ค่อยยิ้ม แล้วเวลาแบบไปเดินห้างหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะด้วยความที่เราไม่ได้เดินยิ้มตลอดเวลา
อืม เออๆ
สามร้อยหกสิบ
อืม
องศากับทุกคนพอคนเห็นหน้าก็จะแบบว่าอีนี้นิสัยไม่ดีแน่นอนอะเพราะหน้าตาเป็นคนไม่ดีถูกไหมว่าแรงกับตรงเนี่ยมันต่างกันตรงที่
เออๆ อืม
เอ่อคนที่แรงๆบางทีเขาแรงโดยที่เขาไม่มีเหตุผลแบบนี้แต่ว่าของกิ๊บอะทุกอย่างที่กิ๊บทำนี่คือกิ๊บคุยกับพ่อตลอดนะพอสัมภาษณ์ล่าสุดกิ๊บก็คุยกับพ่อ
อืม ค่ะ
พ่อก็แนะนำบอกว่าก็บอกเขาไปเลยสิ
เออ
ว่ามันทำไมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเป็นอะไรเออ ๆ
แล้วแล้ว
แต่น้องก็เลือกที่จะไม่พูดก็คือแบบ
ใช่
ก็ดีแล้วครับ ก็ไม่รู้จะพูดทำไม คือบูมอยากจะบอกว่า
อืม
ทุกเรื่องที่ผ่านมา ที่น้องมีปัญหาอะไรเงี้ย บูมคือเชื่อไหมว่าบูมอ่ะรู้ทุกเรื่องเลย แล้วบูมก็เคารพในการตัดสินใจของน้องกีฟ
อืม
เพราะผมรู้ว่านี่คือสิ่งที่น้องเขาทำเนี่ยคือดีที่สุดแล้ว เพราะถ้ามันไม่ดีผมจะต้องบอกเขาแล้วว่าหนูทำแบบนี้ทำไม
อืม
เพราะถ้าเขาเลือกที่จะพูดเลือกที่จะบอกความจริง ไม่มีทางจบ
แม่
แรงกับตรงเนี่ยไม่เหมือนกันนะเออบุคลิกกิฟก็อาจจะดู
อื ม
แรงแรงเวียงเวียงหมายถึงว่าเป็นเล่นเป็นตัวร้ายด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่บอกว่าไปเดินห้างเดินอะไรก็ไม่ได้ยิ้มสามร้อยหกสิบองศาตลอดถ้าไปดูจริงๆเขาก็เป็นคน
วิธีการพูดใช่ไหมใช่ค่ะ ค่ะ
friendly คนหนึ่งนั่นแหละ
อืมจริงๆเรื่องของครอบครัวบางทีพูดยากเพราะเราเป็นคนนอกก็ได้แต่รับรู้จากการฟัง
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะก็อย่าเพิ่งไปคง
ใช่ค่ะ
ตัดสินเนาะ
มงคอมเมนต์ใช่นะคะก็เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเราก็ดูที่ผลงานดีกว่า
อืม ใช่
นะคะแหมโลกสวยไหม
ไป
อ่ะตอนนี้มาอีกเรื่องครอบครัวแต่นี่ดิฉันรู้สึกพูดง่าย
สวย
ค่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาน่ารัก คุณบอยอนุวัฒน์ค่ะ
อ่า
หรือว่าคุณบอยพีชเมเกอร์นะคะหลังจากที่แต่งงานกับคุณเจี๊ยบพิจิตราไปแล้วก็ปรากฏว่า
ค่ะ
มีเวลาพักผ่อนประมาณสักสี่วัน
อ
ทำงานเหรอ
สองคนื
ม
คะ
สองคนไม่ฮะพักผ่อนนะสองคนก็เลยไปญี่ปุ่น พอไป
อ๋อ
อ๋อ
ญี่ปุ่นก่อนนะคะอุ๊ยไปฮันนีมูนหรือเปล่า
ค่ะ
อ๋อ
หรือว่าจะไปเอ่อมีอะไรแบบว่า
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์จะมีลูกหรือเปล่าในอนาคตอะไรประมาณนี้
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลยนะคะ คือทั้งคู่เนี่ยก็มีความรู้สึกว่าเอ่ออยากพักผ่อนนะคะ
อื
แล้วก็
ม
มีเรื่องลูกเนี่ยนะคะเขาตัวน้องเจี๊ยบเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆ ปีนี้เขาก็ไม่อยากมีหรอก เพราะว่าไหนจะเรื่องหนี้สินที่เหลืออีกนิดเดียว
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าตัวเขาเป็นคนเครียดกลัวจะมีผลกับน้อง
ค่ะ
นะคะ ก็เลยพักไว้ก่อนนะคะ ส่วนล่าสุดเนี่ยคุณบอยเนี่ยเขาก็ไปออกคอนเสิร์ตขึ้นคอนเสิร์ตของคุณคุณบอยเหมือนกันอะบอยโกสินะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็พอขึ้นไปปุ๊บก็ไปประกาศว่า
ค่ะ
ผมมีเมียแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อ๋
อื
นะคะ เ
ม
อคนก็ต้องฮือฮาทั้งคอนเสิร์ตใช่ไหม
ออ ใช่ไหม ที่แน่ๆเลยคุณเจี๊ยบซึ่งนั่งอยู่ นั่งดูคอนเสิร์ตอยู่
อืม สะดุ้ง
ยิ้ม
เซอร์ไพรส์แบบว่ายิ้มปลื้มปริ่มเลย
อ๋อ เออ
แล้วคุณบอยเองเนี่ยคุณบอยพีชเนี่ยสามีเขาเนี่ยก็เดินมา ที่เก้าอี้ที่เขาดูคอนเสิร์ตหนูลองนึกจินตนาการเอานะว่า
ค่ะ อืม
เขาจะรู้สึกอายขนาดไหน
อืม
แต่ในความรู้สึกของผู้หญิงคนหนึ่งก็เขินอ๋อก็ดีใจมากเลยประมาณนี้
เขินเขินอืม
แล้วก็เขาก็มีเพลงหัวใจผูกพัน
คือต้องบอกก่อน
อ่า
คนอาจจะไม่รู้คนจะจำภาพว่าคุณบอยเนี่ยอยู่แกรมมี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่จุดเริ่มต้นในการเป็นศิลปินของคุณบอยเนี่ยคืออยู่ที่
ค่ะ
เบเกอรี่ร้องเพลงแรกก็คือหัวใจผูกพัน
อ่าฮะ อือหือซึ่งเลย
กับของพี่บอยโกสิยพงษ์ทำให้เขาได้ขึ้นคอนเสิร์ตนี้แล้วก็ได้กลับมาร้องเพลงนี้อีกครั้งไงพี่ปรางค่ะ
ใช่เลย อ่าฮะ ถูกต้องค่ะโอ้ยน่ารักมากเลยก็เป็นบรรยากาศที่คนที่เห็นเหตุการณ์คอนเสิร์ตวันนั้นอ่ะก็เชียร์กันใหญ่เลยอุ้ยแต่แล้วมาแล้วมาแล้วคุณบอยมามาแล้วอย่างงี้
ค่ะ
มีลูกมีลูก
อืม
บอกบอกเจี๊ยบอ่ะนะคะ
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
มีเสียงสัมภาษณ์ให้ฟังใช่ไหม
ก็ตื่นเต้น โอเคค่ะ
ค่ะ
เต้นดีค่ะ หลังแต่งงานก็มีเรื่องอะไรที่แบบดีๆเข้ามาเยอะ
อืม แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังยังมีแบบพี่ๆน้องๆที่เดินเจอเราตามที่ต่างๆก็ยังเข้ามาแสดงความยินดีอะไรอย่างเงี้ยครับขอบพระคุณมาก
อย่าเรียกว่าฮันนีมูนเลยค่ะเรียกว่า
ๆยังไม่ทันตั้งตัวเลยครับตอนไปเลย
เพราะว่าจริงๆคุณบอยกับเจี๊ยบมีช่วงว่างแค่สี่วันนะคะหลังหลังหลังแต่งงานก็เลยโอเคงั้นงั้นไปนิดนึงเพราะช่วงปีใหม่เราไม่ได้ไปเที่ยวไหนกันก็เลยไป แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะไม่ไม่ไม่มีรูปญี่ปุ่นเลย
น้อยมากน้อยมาก
มีรูป ใช่ด้วยด้วยความที่เราสองคนยังคุยกันอยู่ค่ะว่าว่าจะมีไหมหรือว่าเออจะมีปีไหน
เถียงกันเถียงกัน
ก็เพิ่งมารู้วันนี้ว่าเออถึงแม้ว่าอายุมากก็สามารถมีได้ปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เราสองคนยังฟันธงกันไม่ได้ด้วยด้วยหลายๆอย่างก็คิดว่าตอนแรกคิดว่าเออหรือรออีกสักปีสองปีแล้วเราค่อยมีดีไหมให้มันแบบหมดภาระหนี้สินอะไรให้มันเคลียร์ตัวเองไม่เครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จะได้ไม่โหลดมากในเรื่องของการทำงานด้วย
สามารถเคลียร์ในส่วนของหนี้สินนิดนึงที่มันเหลือจริงๆมันเหลือไม่เยอะหรอกค่ะแต่ว่าตัวเจี๊ยบเองจะรู้ตัวว่าเป็นคนค่อนข้างเครียดก็เลยยังไม่อยากรวมทุกอย่างไว้ในนะปีนี้ อยากให้เคลียร์ได้ประมาณ
อ่า
ตามใจภรรยาทุกอย่างเลยน
ค่ะน่ารักนะ
น่ารักมาก
ะ
พอเป็นสามีภรรยาเราก็ได้
เลย
เออ
เห็นความน่ารักนะคะเรียกภรรยาได้เต็มปากมีเมียแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> เออ
โอ้โหสุดยอด
เออ อ่า
เออ
ก็ครบถ้วนสำหรับข่าววันนี้นะคะแต่ว่า
ค่ะ
นี่
ก่อนจากไปเรามีเรื่องราวดีๆฮะ
เรามาวางแผนอนาคตให้ลูกพี่บอยพี่เจี๊ยบดีกว่า
อ่ะนะคะ
อุ้ย
เออ
สำหรับ
เมื่อกี้กำลังจะพูดลูก
เข้ากันเลยใช่ไหม
ใช่ไหม
ใครเหรออืม
เข้าเลยนะคะเพราะว่าคุณผู้ชมสำหรับคนที่เป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
เออ อืม
ค่ะ
พี่ปราง
ค่ะ
อาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเรื่องของการเล่นสำหรับเด็กๆเล็กๆเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะผู้ใหญ่จะ
ใช่
อืม
คิดว่าแบบว่าการเล่นอาจจะไม่เด็กเล่นเป็นเรื่องปกติ
เล่นอะไร
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วการเล่นเนี่ยคือสิ่งที่เป็นศูนย์รวมในการสร้าง
ก็ได้ อืม
อะไรต่างๆของเด็กอีกเยอะแยะเลยนะพี่ปรางวันนี้นะคะ
ค่ะ
อืม
เราก็มีเรื่องของการเล่นนะมาแนะนำนิดนึงนะคะ
ใช่เขาเรียกว่าอ่าเล่นอ่ะอ่ะ
ว่า การเล่นสร้างชาติได้นะคะ
สร้างยังไงคนก็เลยสงสัยไง
การเล่นของเด็กนะคะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะรักเพราะว่าเด็กกับการเล่นเนี่ยเป็นสิ่งคู่กันตามธรรมชาติ
เออ อ่า อ่
ค่ะ
เด็กเจริญเติบโตขึ้นมาพร้อมกับการเล่นเด็กสามารถเล่นได้โดยไม่ต้องมีใครสอนการเล่น
า ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางของสมองนะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเซลล์สมองของเด็กวัยสามขวบปีแรกเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งจะส่งผลสำคัญต่อการพัฒนาของสมองด้วยพี่ปราง
อืม
ค่ะ
อืม
เนี่ย
นี่โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่พึ่งในเรื่องของความเฉลียวฉลาดเนี่ยคือ
ค่ะ
การเล่นเนี่ยช่วยส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนาการทุกๆด้านของเด็กเลยเพราะว่าแต่ละช่วงอายุของเขาเนี่ยเขาต้องมีการเล่นที่เหมาะสมไม่ใช่ว่าเด็กอายุเท่านี้ข้าม
ทุกด้านเลยไหม ค่ะ
step ไปให้เขาเล่นอายุเท่านี้มันจะแบบว่าไม่อ่ายังไม่ก่อตัวที่มันพัฒนาและส่ง
ค่ะ
ค่ะ
เสริมกันอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งการเล่นของเด็กๆเนี่ยที่เหมาะสมและถูกต้องตามวัยพัฒนาการนะคะจะเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงคุณภาพของเด็ก ที่เอื้อให้เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในอนาคตด้วยใช
อืมจริงๆมันมีค่วามสำคัญมากเลยนะพี่ปางเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผู้ใหญ่เองเนี่ยมีบทบาทสำคัญที่จะทำให้เด็กเนี่ย
ค่ะ
ได้เล่นหรือไม่ได้เล่นนะ
โอ
อ่า
เพราะว่าใน้วิธีการเลี้ยงเพราะว่าเด็กเขาก็ยังจะไม่รู้ก็ต้องอยู่ในกรอบในเกณฑ์ของ
ค่ะ
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก่อน
ค่ะ
ฉะนั้นเด็กๆเนี่ยถ้ามีได้โอกาสได้เล่นอย่างมีคุณภาพนะคะก็จะสามารถสร้างให้เด็กเจริญ
ค่ะ
อือฮึ
เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเพื่อ
ค่ะ
อืม
พัฒนาประเทศในอนาคตก็สามารถทำได้
อ่
ค่ะ
เพราะว่าเราเชื่อว่าการเล่นสร้างชาติได้
า
ซึ่งคลิปนี้นะคะที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่เนี่ย
ทั้งหมดทั้งมวลคือโครงการดีๆนะคะเป็นความร่วมมือนะคะของกรมอนามัยยูนิเซฟนะคะหรือว่า โอ เค เอ็ม ดี นะคะ
และก็บางกอกบุรีด้วยนะคะแต่ว่าเล่นสร้างชาติได้อย่างไรเรามีคลิปให้ดูเต็มๆด้วยหลังจากนี้นะคะ
ค่ะงั้นพวกเราก็ต้องลาคุณผู้ชมไปด้วยคลิปวิดีโอนี้นะคะ
ค่ะอยากให้ดูกันนะคะมีคุณแอฟทักษอรด้วยในคลิปนะมาเล่าถึงการเล่นของน้องปีใหม่ให้ฟังด้วยนะคะ
ติดตามคลิปนี้ให้จบเลยนะคะพรุ่งนี้พบกันใหม่นะคะในสดหมดเปลือกค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่อยากให้เขาโตขึ้นมาเป็นลูกของคนอื่น
ให้มีสิบล้านเราอาจจะกลับไปกอดลูกเมื่อวานตอนยังเป็นเด็กไม่ได้
ถ้ามีแล้วน่าจะเลี้ยงเอง
สวัสดีค่ะแอฟทักษอรค่ะงานหลักก็คงต้องเป็นคุณแม่ค่ะ แล้วก็กลับไปทำงานด้านที่แอฟรักก็คืองานบันเทิงบ้างแล้วนะคะ
ป๊อปนะครับปฏิภาคมิลินทประทีปนะครับเป็น consult บ้างด้านดีไซน์นะครับแล้วก็ขับเครื่องบินที่สายการบินเอติฮัดแอร์เวย์สนะครับ
เป็นแอร์ที่การบินไทย ตอนนี้ก็ลาออกมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวค่ะ
เป็นหมอค่ะแล้วทำงานอยู่ที่กรมอนามัยสำนักส่งเสริมสุขภาพ
ก็เป็นหมอเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ทำงานที่กรมอนามัยเช่นเดียวกันนะครับ
ชื่อปุ้มค่ะทำทุกอย่างค่ะดึงหญ้าทำมะพร้าว
แม่ออยนะคะแล้วก็
พ่อบาลูครับผม
เป็นนักร้องนักดนตรีค่ะ
ชื่อกวางเจาออกแบบบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีทำขนมขายแล้วก็ปลูกผัก
ชื่อเล่นชื่อตั้มครับครูอาสาสอนเด็กครับผม
ชื่อหญิงค่ะเป็นคุณแม่ลูกสามค่ะเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะ
ผมนายปฐมชัยศรีวรนาถนะครับทำงานอยู่สำนักการแพทย์เวลายามว่างเนี่ย ก็จะเป็นอาสาสมัคร
ชื่อแพทย์หญิงจิราพรอรุณากูลนะคะเป็น กุมารแพทย์เวชศาสตร์วัยรุ่นอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะก็เลี้ยงลูกเองทุกวันค่ะ
สังคมสมัยนี้แล้วมันก็อันตรายก็เลยอยากจะเลี้ยงกันเอง
ถ้าเราเลี้ยงลูกเราเองเงี้ยเรา สามารถรู้ได้ว่าลูกเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร นิสัยยังไง
เรานั่งมองเขาเรานั่งฟังเขาเนี่ยเราจะรู้ว่าเขาคิดอะไรและเราจะไม่ไป ไม่ไปฝืนสิ่งที่เป็นธรรมชาติของเขา
จะสร้างคนทั้งคนหนึ่งก็ต้องเสียสละเสียสละแล้วคุ้มไหมเห็นเขายิ้มหัวเราะอารมณ์ดีแค่นี้เราก็รู้สึกคุ้มแล้วอ่ะ
ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากันอยู่ที่ว่าเราจะจัดสรรเวลาให้ครอบครัวยังไง
บางคนก็แบบต้องทำงานแบบหลายชั่วโมงอะไรเงี้ยนะคะแต่เขาก็เลี้ยงลูกได้ดีได้ประสบความสำเร็จและลูกเขาก็เติบโตมามีความสุขและมีคุณภาพมันเกิดจากการที่เขาแบ่งเวลา
ของผมเองก็งานยุ่งนะแต่ผมก็ต้องสละเวลาบ้าง ให้น้องเขาอย่างน้อยๆเนี่ยน้องเขายังรู้ว่ามีคนที่รักเขานะยังมีคนที่ห่วงใยเขานะ
เด็กไม่ได้ต้องการเวลาอันมหาศาลหรือต้องการเวลาทั้งวันของเรานะคะเวลาที่เราจะให้เขาสักวันละครึ่งชั่วโมงนะคะที่จะเล่นด้วยสบตากับเขาแบบไม่มีอะไรมาดึงออกไปไม่มีโทรศัพท์นะคะไม่มีคอมพิวเตอร์เนี่ยหมอเชื่อว่าเด็กรับรู้ได้ถึงถึงความตั้งใจของพ่อแม่ตรงนั้นค่ะ
เวลาเนี่ยค่ะสำคัญทั้งปริมาณแล้วก็คุณภาพถ้าเกิดว่าอยากให้เป็นยังไงก็คือเราต้องลงทุนเอง
รู้ครับว่าทำงานกลับมากันเนี่ยเหนื่อย แต่เหนื่อยเนี่ยพอเจอลูกอะผมว่าหายเหนื่อยกันทุกคน
ทำงานไปเลี้ยงลูกไปพอเราเหนื่อยปุ๊บลูกจะถามแม่เหนื่อยไหมแม่นั่งก่อนจากที่ว่าเหนื่อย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 อ่ะมันก็หายเหนื่อยอ่ะพี่
บางทีที่เราเหนื่อยคือเราจะได้พลังจากลูกในการที่ที่เราจะออกไปทำงานเช่นเดียวกันคืออย่าบอกว่า ว่าเราเสียพลังงานหรือเสียเวลาให้กับลูก <laughs> แต่แอฟคิดว่าในทางกลับกันลูกให้พลังกับเรา
การเล่นเนี่ยตอนแรกเรารู้สึกว่าคำว่าเล่นมันไร้สาระเราก็เลยไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งก็พบว่าสมเด็จย่าให้ในหลวงท่านเมื่อสมัยยังเด็กอะค่ะเล่นกับดินทรายท่านก็เลยเข้าใจการจัดการน้ำที่ดีมากเกิดจากการเล่นของท่าน
การเล่นเนี่ยมันเป็นการเรียกว่ามันเปิดสมองเด็กเนอะด้วยด้วยการเอาความสุขเอาความสนุกเนี่ยเข้ามา
บางคนถ้าบอกว่าให้เรียนเยอะๆจะเล่นทำไมไม่ได้ประโยชน์จริงๆเราต้องมองให้ออกว่าการเล่นเนี่ยก็เป็นการเรียนที่สำคัญมากๆเขาเรียนรู้ผ่านการเล่นของที่เขาใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างจินตนาการจากสิ่งรอบๆตัวประเด็นคือเราทำยังไงให้เขาเห็นจินตนาการยิ่งใหญ่ผ่านจากของเล็กๆรอบตัวมากกว่า
การที่เราให้เวลาคุณภาพกับลูกผ่านการเล่นเนี่ยเด็กจะพัฒนาสมองของเด็กใยประสาทจะเจริญอย่างมากมายเลยนะคะแตกแขนงอย่างยิ่งใหญ่เวลาที่เด็กเล่น
กระบวนการเล่นเนี่ยซึ่งมันมีหลากหลายมากมายเนี่ยมันจะช่วยสร้างทักษะที่จำเป็นพัฒนาการที่จำเป็นให้กับให้กับลูกให้กับเด็กนะครับ
ตั้งแต่แรกเกิดถึงประมาณสามปีเนี่ยหน้าที่เขาคือเล่นคือซน
หลักๆเลยคือเล่นสิ่งที่ลูกอยากเล่นนะคะเขาอยากเล่นอะไรเนี่ยวันนั้นเขาก็จะมีแบบอยากทำอาหารอยากเล่นขายของอยากอ่านหนังสืออยากวิ่งไล่จับบางทีก็จะชวนเนี่ยค่ะคุณพ่อคุณแม่วิ่งแปะแข่งกันในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะเล่นขี่ม้าขี่หลังป้าป้าขี่หลัง ขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเล่นของจริงเช่นสมมติเอาของเล่นมาตั้งอยู่แล้วก็มีขวดน้ำแก้วน้ำจานชามเนี่ยค่ะก็คือแบบไม่สนใจของเล่น เราก็เลยมองว่า งั้นไม่ซื้อแล้วดีกว่าเปลือง
เขาชอบเล่นก็คือบทบาทสมมุติ เช่นว่า สมมุติว่าเขาเป็นลูกหมาป่า พ่อแม่เป็นแม่หมาป่า พ่อเป็นพ่อหมาป่า ยายเป็นยายหมาป่า แล้วก็ ลูกหมาป่าก็จะวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเป็นเป็นลูกหมูเงี้ยเนาะ หมาป่าก็จะพ่อหมาป่าก็ต้องวิ่งไล่
สมมุตินี่ง่ายมากเลยไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเลยจะเป็นคุณหมอเป็นคนไข้เป็นพ่อแม่ลูกจะเป็นอะไรแต่การเล่นสมมุติน่ะ มันทำให้เราอ่านความคิดเขาได้อะค่ะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เขาเขาแอบนึกถึงอะไรอยู่บางอย่างเราจะรู้ความคิดเขาจากการที่เวลาเขาเล่นสมมุตินะคะ
บางทีมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีของเล่นที่ราคาแพงที่จะมาเล่นกับเด็กบางครั้งอาจจะเป็นแค่เชือกเป็นเส้นด้ายหรือเป็นกระดาษ
ของที่พยายามประดิษฐ์และทำเองเนี่ยสังเกตว่าเขาอาจจะชอบเขาสนุกนะเพราะว่าเหมือนกับว่าเขาอยากใส่อะไรลงไปก็ได้
สอนให้เขารู้จักมีความสุขกับเรื่องอะไรที่มันง่ายๆอะค่ะพยายามเล่นกับเขาในสิ่งที่มันเป็นชีวิตประจำวันมันเหมือนเป็นการสอนเขาไปในตัวมากกว่า
เมื่อก่อนคิดว่าการเล่นกับลูกคือการไปซื้อของเล่นมาเล่นกับลูก หรือนั่งคิดเกมอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็เล่นกับลูกคือบางทีเด็กไม่ได้ต้องการอะไรที่แบบ ซับซ้อนหรือของเล่นที่แกะมาแล้วโอ้โหว้าวเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตการเล่นการคุยกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆหรืออุปกรณ์ง่ายๆอะค่ะ ก็ทำให้เขาสนุกและมีความสุขได้
ของเล่นที่ดีอะนะแม่นี่แหละพ่อนี่แหละครอบครัวดูลูกก็มีความสุขกว่าการไปเล่นของเล่นแบบตุ๊กตาตุ๊กตุ่นอะไรพวกเนี้ย
ของเล่นเนี่ยแพงหรือถูก อันไหนจะเสริมพัฒนาการมากขนาดไหนไม่มีประโยชน์เลยถ้าเขาต้องนั่งเล่นมันคนเดียวของเล่นที่ดีที่สุดสำหรับลูกเนี่ยจริงๆก็คือพ่อกับแม่
เวลาเล่นกับพ่อแม่เนี่ยมันมีเสียงหัวเราะมันมีรอยยิ้มมันมีอ้อมกอดมันมีความสนุกมันมีคำชมงั้นเล่นกับพ่อแม่เนี่ยหมอก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ลูกมีความสุขที่สุดค่ะ
ตัวเราอะเหมือนเป็นของเล่นของเขาเลย
พ่อแม่เนี่ยเป็นของเล่นที่สำคัญที่สุดของลูกเพราะว่าเขาไม่ได้เล่นแล้วรู้สึกว่าสนุกน่าสนใจอย่างเดียวแต่มัน สัมผัสได้ว่ามันเป็นของเล่นที่อบอุ่นของเล่นที่มีความรักมีเลือดมีเนื้อ
ถ้าเราเล่นกับลูกลูกจะพัฒนาตัวเองไปได้หลายๆอย่างเล่นกับลูกแล้วสร้างให้ลูกเป็นคนดีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ลูกจะซึมซับได้
เขาเปรียบเสมือนซอฟต์แวร์ที่จะเก็บทุกอย่างเลยไม่ว่าเขาเล่นอะไรเก็บไว้ในสมองพอไปถึงช่วงอายุหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเอาซอฟต์แวร์ตรงที่เขาเก็บมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมาใช้งาน
การเล่นเป็นพื้นฐานการเรียนรู้ของเด็กเด็กที่ถูกพัฒนาผ่านการเล่นก็จะเป็นเด็กที่เป็นอนาคตของชาติค่ะ
ณวันนี้ลูกเรายังเล็กเราอาจจะยังไม่เห็นภาพแต่ว่าแอฟเชื่อมั่นว่าจุดเริ่มต้นที่ดีอะค่ะมันจะนำไปสู่จุดใหญ่ถึงขนาดระดับชาติได้ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องการจากเด็กที่จะเติบโตเป็นเป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่จะทำงานให้กับประเทศเราในวันข้างหน้า
สมองของเขาทำงานอย่างเต็มที่ทุกครั้งในการเล่นความสุขที่เขาได้จากการเล่นนั่นแหละค่ะคือรางวัลที่ทำให้เด็กยิ่งเรียนรู้มากขึ้น เราจะเห็นว่าเราอาจจะคิดว่าการเล่นต้องมีของเล่น นั่นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในการเล่นสำหรับเด็ก คนที่เด็ก ต้องการมากที่สุดก็คือคนที่จะเล่นด้วย งานการศึกษาวิจัยยืนยันว่าเด็กที่เล่นเนี่ยจะค่อยๆสร้างทักษะทางปัญญา พ่อแม่จึงเป็นคนที่มีความหมายที่จะช่วยทำให้บางการเล่นที่ดูเหมือนจะไปต่อไม่ได้ แต่เราเป็นคนทำให้ในที่สุดการเล่นของลูกไปสู่เป้าหมายและความสำเร็จ การเล่นไปสร้างเด็ก แล้วเด็กที่โตขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ที่จะไปสร้างชาติไปสร้างอนาคต ทางกรมอนามัยเราก็พัฒนาให้เกิดตัวองค์ความรู้ที่ชัดเจน ชุดความรู้ทั้งหมด เราก็ได้เก็บรวบรวมไว้ในส่วนที่ท่านสามารถเข้าถึงได้ search เข้าไปง่ายๆเนี่ยค่ะคำว่ากรมอนามัยเนี่ยค่ะ ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่กรมอนามัยได้เตรียมไว้พร้อมกับทีมงานทางด้านสุขภาพที่จะให้การดูแลครอบครัวเด็กๆและพ่อแม่ทุกคนค่ะ มาเล่นกับลูกกันนะคะ
มาเล่นกับลูกกันเถอะค่ะ
เล่นกับลูกเถอะค่ะ
เล่นนะครับ
มาเล่นกับลูกเถอะค่ะ มาเล่นกันเถอะค่ะ
มาเล่นกันเถอะ
เย้
เย็นอ่ะ